ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายงนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านใดไม่สะดวกตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมกันหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างผมจะมาค่อยๆนำเสนอพี่น้องกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับพี่น้องครับผมเริ่มจากนะครับ Power Amp ประดิษฐ์นะครับผมประดิษฐ์ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น พี ซี อี นะครับผม แปดแปดแปด บี นะครับครับผมตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับพี่น้องหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับ นี่ครับใส่ใน ก็แน่นๆเลยนะพี่น้องครับผม ตัวนี้ไส้ในยังเดิมอยู่นะพี่น้องนี่ครับผมไส้ในยังเป็นของเดิมนะครับผม ครับผมยังไม่เคยผ่าน น่าจะยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยนะครับเป็นเฟสจานบินนะครับเฟสจานบินเด้อพี่น้อง ครับผมนี่ ครับผมข้างละ สี่ตัวนะครับข้างละสี่ตัวตัวนี้ก็สามารถขับนะครับเบสนะครับสิบแปดนิ้วได้ข้างละดอกนะครับผมสิบสอง สิบห้าข้างละสองดอกนะครับผมตัวนี้หม้อแปลงใหญ่นะครับสภาพสวยนะครับเป็นของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับประดิษฐ์เจริญซาวนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมราคานะครับราคาแบ่งปันพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมสำหรับ Power Amp ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผม พี ซี บี แปดแปดแปด บี นะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม ของค่ายชนละทีซาวนะครับชนละทีซาวนะครับตัวนี้เป็น ครับผมของดีภาคกลางนะครับ ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับใส่ในแน่นๆนะครับหม้อแปลงสี่คอใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วโครงปั๊มได้ข้างละสองดอกนะครับผมเสียงกลางนะครับข้างละสามนะครับผมข้างละสองถึงสามดอกได้นะครับตัวนี้ครับผมหรือว่าจะเป็นขับเบสสิบห้านะครับผมข้างละสองละสามสบายๆนะครับ ตัวนี้งานสวยนะครับงานสวย Power Amp อ่ะเป็นหน้าขาวนะครับเป็นหน้าขาวอย่างสวยเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ power ตัวแรงอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Power Amp นะครับผม เอ ซี เอ็ม Audio นะครับ เอ ซี เอ็ม Audio นะครับ เอ็ม สองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมตัวนี้เป็นแอมนอกนะครับแอมนอกเสียงดีนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้สิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับผมอิ่มๆเลยนะครับข้างละสองดอกนะครับเป็น Power Amp นะครับ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมไส้ในเดิมๆนะครับไส้ในยังเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมสภาพสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นโครงปั๊มตัวนี้ได้ค่าละสามสบายๆนะครับถ้าเป็นโครงหล่อนะครับแนะนำอยู่ที่ค่าละสองนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ เอ ซี เอ็ม นะครับรุ่น เอ็ม สองพันแปด นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็มาที่ ตัวแรงอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นของค่าย Q Sound นะครับ Q ละ Q Sound พระรามสองนะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ high class นะครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้องสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อครับผมราคาถูกๆนะครับตัวนี้ครับผม หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับครับคิวซาวนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ high class นะครับตัวนี้จะมีวัดโวลต์ด้านหน้านะครับมีวัดโวลต์ด้านหน้านะครับผมตัวนี้สภาพสวยๆหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับผมสิบแปดนิ้วปั๊มได้ข้างละสองนะครับขับกลางข้างละสองถึงสามดอกนะครับคิวซาวพระรามสองนะครับราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่เครื่องปรุงกันบ้างนะครับผมเครื่องปรุงนะครับเริ่มจากอ่ะขอสองทางนะครับขอสองทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับสภาพที่สวยนะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ขอสามทาง Actor นะครับขอสามทาง Actor นะครับตัวนี้ก็ ครับผมสภาพสวยอยู่ด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับผมตัวนี้ก็จัดไปราคาเดียวกันเลยนะครับผมตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับสำหรับ Actor นะครับ นี่ครับผมด้านหลัง Actor ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ดูกันชัดๆเด้อ ครับผมแล้วก็มาที่ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub Jumper นะครับ Jumper เจ พี ศูนย์เก้า นะครับ pre นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ นี่ครับผมมี Echo ในตัวนะครับตัวนี้ก็สีสวยนะครับอ่ะตัวนี้ก็ อ่ะแปดร้อยบาทพอพี่น้องครับแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อ pre นะครับ preamp นะครับแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับนะครับผมด้านหลังก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับผม ครับผมด้านหลังประมาณนี้นะครับ นะครับผมสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟคมสันนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ อี ซี แปด นะครับคมสัน เอ อี ซี แปด นะครับตัวนี้ก็เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผมเจ็ดร้อยบาทพร้อมจะส่งเด้อปลั๊กไฟคมสัน เอ อี ซี แปด นะครับผมแล้วก็มาที่ Effect นะครับผม Effect Alesis นะครับ Effect Alesis นะครับ Microverb โฟร์ นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมตัวนี้กล่องกล่องยังอยู่เด้อพี่น้องกล่องยังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับ Alesis นะครับผมตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมจะส่งเด้อสำหรับ Effect นะครับผม Effect หนึ่งร้อยโปรแกรมนะครับของ Alesis นะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ครับผม ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับน่าน่าจะหนึ่งร้อยโปรแกรมนะครับพี่น้องครับผม Microverb นะครับโฟร์นะครับ Alesis นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ ไมลอยนะครับผมไมลอย เจ บี แอล นะครับ วี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับ เจ บี แอล นะครับ วี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้สติกเกอร์นะครับกันรอยนะครับตัวนี้ครับผมยังอยู่นะครับผมส่วนตัวไม้อยู่นี่นะครับผมตัวไม้อยู่นี่นะครับผมสภาพไม้เอี่ยมนะครับสภาพไม้เอี่ยมเลยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับนี่ นี่ครับผมสภาพที่สวยเลยนะครับตัวนี้ก็ อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับ เป็นคลื่นใหม่นะครับ แปดร้อยสาม แล้วก็ แปดร้อยห้า นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Equalizer ดี บี เอ็กซ์ นะครับ Equalizer ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Equalizer Digital นะครับนี่ครับ สีสวยเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ cross สามทางนะครับ cross สามทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ เป็นรุ่น สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ cross สามทาง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็มาที่ pre นะครับผม pre ตัวนี้น่าจะเป็น pre แยก sub นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ครับผมตัวนี้เป็น pre แยก sub นะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็น pre แยก sub นะครับ ครับเป็น pre แยก sub นะครับของ แอล เอ Audio นะครับ แอล เอ Audio นะครับตัวนี้ก็ เก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมมี Echo นะครับ แล้วก็ ตัว boost เสียงนะครับ ตัว boost เสียงได้พี่น้องนี่ครับผมเป็นของ บี บี อี นะครับผมรุ่น แปดแปดสอง ไอ นะครับ แปดแปดสอง ไอ นะครับตัวนี้เป็นตัว boost เสียงนะครับ ผมก็จะเป็น boost เสียงซ้ายขวานะครับอ่ะตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับ ครับตัว boost เสียงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ตัวนี้ให้เสียงที่อ่ะเป็นธรรมชาตินะครับ ผมปรับ อ่าปรับปรุงปรับแต่งนะครับ เสียงที่อ่ะมาจากต้นฉบับนะครับ ถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้ครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม ซี แอล อี นะครับ ซี แอล อี นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อย วัตต์นะครับสองร้อยบวกสองร้อยนะครับตัวนี้ครับผมวัตต์ก็จะเป็นวัตต์ อาร์ เอส เลยนะครับผม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว ข้างละ สอง ดอกนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมจะส่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ speakon นะครับนี่ครับสภาพที่สวยนะครับครับผมราคาถูกครับตัวนี้ครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp สี่ Channel นะครับ สี่ Channel เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม บี เอ เป็นรุ่น พี สี่ นะครับทับหกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ วัตต์ก็จะอยู่ที่นะครับ Channel ละ หกร้อย วัตต์นะครับ ผมขับเสียงกลางได้นะครับ ขับเบสได้นะครับ ขับเบสข้างละหนึ่งใบนะครับผม ขับเบสข้างข้างละ Channel นะครับได้สบายนะครับ ถ้าเป็นโครงปั๊มด้วยพี่น้อง หรือว่าถ้าเป็นโครงปั๊มไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์ก็ข้างละสองได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ M เอ็ม บี เอ นะครับ พี สี่ ทับหกร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสีสวยนะครับกล่องอยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เอ็ม บี เอ สี่ Channel นะครับ เจ็ดพันสองร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ซาวมิลานนะครับ เป็นรุ่น อี คิว ห้าศูนย์แปด นะครับ เอฟ สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็น มิกเซอร์ สิบหก ช่องนะครับ ผมตัวนี้ก็ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ผมเอฟเฟกทั้งหมด ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับ แล้วก็มาที่ มิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสีสวยนะครับ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ ทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ ครับผมเสียงดีมากครับถ้าใครสนใจเด้อเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับผมสภาพก็ตามนี้เลยนะครับผมตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็เน้นโทรเข้ามานะครับบางทีท่านไปคอมเมนต์นะครับใต้คลิปอาจจะ ไม่ได้ไปตอบนะครับผมรบกวนนะครับถ้าสนใจนะครับก็เน้นโทรเข้ามานะครับหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะครับไลน์ก็เป็น ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ